ไปที่อุดรธานีหน่อยก็บอกว่าหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งพ้นคุกออกมาได้สิบวันมาก่อเหตุนะครับไม่ทราบว่าทะเลาะกับใครไม่ไม่ทราบมาไปใช้มีดเนี่ยไปแทงว่าที่เจ้าบ่าว ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยไส้ทะลักเลยนะ ส่วนว่าที่เจ้าสาวก็ถูกลูกหลงนะฮะมีแผลเนี่ยไปหาหมอได้เย็บถึงห้าสิบเข็มว่าอย่างนั้นเอาดูนะภาพนี้ เหตุเกิดตอนห้าทุ่มวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาตำรวจโรงพักดงเย็นอุดรนะฮะรับแจ้งบอกว่ามีเหตุเนี่ยทำร้ายร่างกายกันนะครับมีถึงบาดเจ็บและก็เสียชีวิตด้วย จุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่สองบ้านป่าเป้าตำบลดงเย็นเนี่ยนะครับผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายประวิทย์อายุในสี่สิบปีหลังก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีไปท้ายหมู่บ้านแต่ว่าตำรวจตามไปนะฮะตอนแรกกะว่าจะเจอแต่ยังไม่เจอตัวนะไม่ทราบว่าหายไปไหน ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายสุรชัยอายุสามสิบสามปีทราบว่าก่อนถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยไปเที่ยวงานบุญพเวทที่บ้านแฟนสาวโดยมีบาดแผลเนี่ยถูกของมีคมเนี่ยแทงและก็ฟันตามร่างกายหลายแผลไส้นี่ทะลักเลยประทานโทษเถอะนะครับเสียชีวิตเนี่ยขณะนำส่งโรงพยาบาลส่วนผู้บาดเจ็บนะฮะอีกคนหนึ่งชื่อว่านางสาวตัวแฟนสาวของผู้ตายเนี่ยฮะถูกมีดฟันที่แขนซ้ายลึกถึงกระดูกเลยนะครับไปหาหมอเนี่ยหมอได้เย็บแผลให้ห้าสิบเข็ม นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุนะฮะไปพบกองเลือดยังหลงเหลืออยู่ขณะเดียวกันนางอนันต์อายุห้าสิบปีแม่ของฝ่ายหญิงก็เปิดเผยว่านายประวิตรเป็นหลานชายเนี่ยเพิ่งออกจากคุกนะฮะในข้อหาพยายามฆ่าออกมาได้สิบวันเท่านั้นเมื่อคืนเนี่ยมีการกินเลี้ยงงานบุญของหมู่บ้านในฐานะว่าที่แม่ยายของผู้ตายก็ได้ไปบอกผู้ตายบอกว่าหากจะอยู่กินกับลูกสาวอยากจะให้มาขอดีๆว่าอย่างนั้นยืนยันไม่ได้ยุนายประวิตรให้ไปทำร้ายว่าที่ลูกเขยนะอยากจะให้ผู้ตายที่คบกับลูกสาวเนี่ยเกือบสองปีแล้วมาทำพิธีสู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณีแต่ผู้ตายบอกว่ามึงเป็นใครมาสั่งกูนี่ขนาดแม่กูยังสั่งกูไม่ได้พูดย้ำๆหลายรอบแบบนี้กูได้ชื่อบักเท่นะบักเท่ที่ไหนฉายาบักเท่ขุมดงสวรรค์กูนักเลงพอว่าอย่างนั้นทำให้นายประวิตรเนี่ยโกรธแทนอาสาวและก็วิ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายนะครับใช้มีดเนี่ยแทงก็เรียกว่าว่าที่เจ้าบ่าวนี่ไส้ทะลักเลยเดี๋ยวฟังเสียงอาสาวของผู้ก่อเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
อายุหลายปานใด
อายุสิประมาณยี่สิบเก้าสามสิบแม่ลินชักกูเอามา
แล้วได้ยุบ่ได้ยุให้ไว้ตีบ่ที่ทางยายตีว่านะ
บอบอบอค่ะหนูบ่ได้โยให้ตีเลยเด้อ
เออ
หนูบ่ได้โยให้ตีเลยคำคำว่าให้หนูโยนี่หนูบ่ได้โย นี่แต่หนูห้ามร้านบักลาสร้างมันเถอะมามามาพ่อแล้วพ่อแล้วหนูว่าจังซี่
อ๋อ
พ่อแล้วบักลามาไปไปอาบข่อยสิไปส่งเขาบ่เห็นหยังมันดอกข่อยก็สิไปคุยกับมันละ
อ๋อ
ให้มันใจดีอันกับข่อยก่อนว่าซั่นข่อยก็สิไปคุยกับมันละ
อืม
ผู้นี้ก็สิกลับขึ้นไปก็สิได้ยินแต่เขาก็ว่าได้ยินบักนั่นโทรเอาปืนปืนอยู่ในลิ้นชักกูเอามาเลยกูสิยิงมันตายเออกูสิยิงทั้งแม่อีตัวทั้งบักไว้กูสิยิงทั้งบักผู้ชายทั้งอีมียิงนะมันว่านะ
อ๋อ เออเออเออ เออไว้ไว้นี่เป็นหลาน
บักไว้นี่เป็นหลานหลานเพิ่งออกคุกมา
ก็เลยอาจจะศูนย์แทนอา
ศูนย์แท่นอ่าเพิ่งออกคุกมาได้
เหตุมันเกิดตอนห้าทุ่มวันที่ยี่สิบสองพอรุ่งขึ้นเนี่ยนะฮะเวลา สิบเอ็ดโมงเนี่ยวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับตำรวจโรงพักดงเย็นเนี่ยไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายประวิตรได้ขณะไปหลบอยู่ที่กระท่อมนาของชาวบ้านนายประวิตรผู้ก่อเหตุมือแทงเนี่ยบอกว่าสาเหตุเพราะถูกคนตายเนี่ยท้าดวลกันตัวต่อตัวแล้วก็ไปหาเรื่องอาสาวแล้วก็ไปด่าว่าที่แม่ยายเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนคนไม่มีหัวใจนะครับตอนแรกก็ตั้งใจจะเข้าไปตักเตือนแต่ถูกคนตายนี่กระโดดใส่ก็เลยต้องป้องกันตัวโดยใช้มีดเนี่ยนะครับเนี่ยแทงสวนไปทั้งนี้อาสาวคนเมื่อสักครู่นี่ไม่เกี่ยวนะไม่ได้ยุให้ผมเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้ตายโดยก่อนไปโรงพักนายประวิตรได้ก้มกราบนางนวลจันทร์ผู้เป็นแม่ต่อมาตำรวจได้ควบคุมตัวเนี่ยจังหวะก้มกราบนะครับผู้เป็นแม่เลยตอนนี้ลูกตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะต่อมาตำรวจได้คุมตัวนายประวิตรเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยนายประวิตรเปิดใจว่าเสียใจนะฮะที่จะเข้าคุกอีกครั้งเพราะเพิ่งออกมาได้สิบวันเท่านั้นเองแต่ก็ดีใจและภูมิใจที่ได้ช่วยอาสาวหากไม่ทำรับรองคนตายโทรเรียกเอาเพื่อนมาทำร้ายน้าสาวแน่และขอโทษครอบครัวแม่คนตายด้วยอ้าวฟังเสียงผู้ก่อเหตุนะครับ
บ่มี ถือไปครับ
อืมวันนี้
มันบ่เสียผม
มันว่าทางไหน
บักห่านถอดเสียเอามาเลยกูบ่ย่านกูยองไหนกูก็บ่ย่านสัวเอามึงก็เจอกูว่าซั่นผมว่าสิเขาโดดมาใส่ผมแล้วครับ
เออวันนี้
เขาก็ได้เขาก็มีอาวุธเขากำลังหาอาวุธแต่ว่าเขาก็โทษน้องบอกหมู่เขากำลังจะเอาปืนไปหาครับ
อืม เออ
ผมก็ขอโทษพ่อแม่เขาแหละครับที่เลี้ยงดูแลเขามาส่วนที่เลี้ยงมันไง
อืม
หน้าผมหนีแล้วผมก็บอกมันเขาไปอยู่ในเฮียน
เออ
ขณะที่นางวิไลวันแม่ของผู้ตายก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายได้ไปเที่ยวงานบุญที่บ้านแฟนสาวไม่นานก็ทักข้อความมาหาบอกว่าให้มารับหน่อยเพราะแม่ของแฟนก็จะฆ่าเนื่องจากอยากจะให้ไปแต่งลูกสาวไปสู่ขอตามประเพณีแม่ก็รีบออกไปดูพอไปยังไม่ถึงทันได้ลงจากรถเลยนะครับก็พบว่าลูกชายกำลังถูกนายประวิตรเนี่ยถือมีดมาทำร้ายตอนนั้นก็วิ่งเข้าไปกอดลูกชายนะร้องไห้แทบขาดใจเลยร้องหาคนช่วยแต่ก็ไม่มีใครช่วยว่าอย่างนั้นเท่าที่รู้เป็นเพราะว่านางอนันต์ยุให้นายประวิตรเนี่ยทำร้ายลูกชายจนเสียชีวิตสำหรับลูกชายกับผู้หญิงคนนั้นต่างคนก็ต่างมีครอบครัวมาแล้วและก็ทั้งสองคนก็เห็นไปเที่ยวไปเที่ยวมากันหากันตลอดส่วนคนก่อเหตุไม่ต้องมาขอขมาศพนะมาก็ไม่ให้อภัยต่างคนก็ต่างไปรับกรรมที่ตัวเองก่อส่วนนางอนันต์ก็ไม่ต้องมางานศพด้วยตัดขาดจากกันว่าอย่างนั้นขณะที่นางสาวตัวเอาดูฝ่ายหญิงหน่อยนะอายุยี่สิบเก้าปีแฟนสาวของผู้ตายบอกว่าแฟนหนุ่มเนี่ยได้ไปกินงานบุญพเวทที่บ้านและก็ตอนทะเลาะกันเนี่ยเธอไม่อยู่กลับมาก็เห็นแฟนหนุ่มทะเลาะกับแม่และก็มาลามปามมาด่าแม่เธอนะครับเนี่ยรักมันมากก็ไปตามกับมันว่าอย่างนั้นจากนั้นนายประวิตรก็ไปพูดคุยกับแฟนหนุ่มและก็สุดท้ายก็มาต่อยกันและก็สุดท้ายนะครับก็ถูกนี่นะฮะ มีคนแทงและก็แฟนหนุ่มของเธอก็หมายความว่าก็ต้อง ต้องตายอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ไม่ขันหมากเลย
ครับ
ยังไม่ทันได้แต่งเลย